เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกับการ น้องสาวของผมเอง และผมก็ได้เจอกับบันทึกเล่มหนึ่งโดยบังเอิญ ภายในได้เขียนบันทึกเรื่องราวของเธอเอาไว้ ทำให้ผมได้รู้ว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับพวกเรานั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ซึ่งถ้าหากใครที่ยังไม่เคยได้รับฟังเรื่องราวก่อนหน้านั้น ก็สามารถย้อนกลับไปฟังตอนที่หนึ่ง อี พี ห้าร้อยยี่สิบ เรื่องสมุด diary ได้นะครับ แอดมินจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้เกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง เรามารับฟังกันต่อเลยครับ บันทึกอาถรรพ์ สัมผัสสยอง เรื่องทั้งหมดที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวและข้อความสุดท้ายที่น้องสาวของผมได้บันทึกไว้ใน diary ของเธอ ตอนที่เธอป่วยหนักก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เรื่องราวทั้งหมดเธอได้บันทึกไว้ในช่วงเวลากลางคืนก่อนเข้านอน เหมือนเป็นการสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดของวัน ซึ่งบางข้อความบางประโยค เธอก็เขียนไม่ค่อยเข้าใจ แต่เพื่อเป็นการเข้าใจง่ายๆผมจึงนำมาเรียบเรียงเขียนใหม่ทั้งหมดให้เป็นเรื่องเป็นราว โดยที่ยังคงสาระสำคัญของเรื่องไว้ และปกปิดข้อมูลบางอย่างไว้ซึ่งอาจจะทำให้เธอเสียหายได้ แล้วเรื่องราวก็มีดังนี้ครับ วันที่สิบสามธันวาคม วันนี้ตอนเช้าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยเหมือนจะไม่สบาย พอตกเย็นฉันก็ไม่สบายจริงๆด้วย แปลกจัง ทั้งที่ไม่ค่อยป่วย พอมาป่วยทีหนึ่งก็เล่นเอานอนโรงพยาบาลเลย เกิดมาก็เพิ่งจะเคยนอนโรงพยาบาลนี่แหละ ในห้องที่ฉันนอนมีแต่เตียงคนป่วยเต็มไปหมด มันรู้สึกไม่ดีเลยที่ได้เห็นพวกเขานอนเจ็บป่วยอยู่บนเตียง คนแก่บางคนมีลูกหลานมาเฝ้า บางคนก็ไม่มีใครมาดูแล บางคนหายป่วยแล้วญาติพี่น้องก็มารับกลับบ้าน แต่บางคนญาติก็มารับกลับเหมือนกัน แต่ว่ารับกลับเพียงแค่ร่างที่ไร้วิญญาณ ฉันเห็นแล้วก็รู้สึกเวทนาพวกเขา และสงสารตัวเองจริงๆที่ต้องมานอนป่วยอยู่บนเตียง แทนที่จะได้นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่ห้องสมุดของโรงเรียน น่าเบื่อจริงๆแต่ยังไงก็ขอบันทึกไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกัน นอนก่อนละ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เธอบันทึกไว้ในคืนแรกที่นอนโรงพยาบาลครับ ส่วนคืนที่สองเธอได้บันทึกไว้เหมือนกัน วันที่สิบสี่ธันวาคม เมื่อคืนฉันฝันร้ายมาก ฝันว่ามีผู้ชายตัวใหญ่ดำทะมึนแถมไม่มีหัว แต่งตัวคล้ายกับชายไทยสมัยก่อน มันมายืนจ้องมองฉันอยู่ที่ข้างเตียง ฉันตกใจมากพยายามลุกหนีแต่ลุกไม่ขึ้นแขนขาไม่มีเรี่ยวแรงเลย มันหัวเราะใส่ฉันอย่างสะใจ ทั้งทั้งที่มันไม่มีหัวไม่มีปากด้วยซ้ำ ฉันโวยวายใหญ่เลย แล้วอยู่ๆมันก็หายไป พอฉันมารู้สึกตัวได้สติอีกทีก็ตอนที่พี่ต้นมาเรียก แต่ว่าฉันก็ลืมตาไม่ขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร พออ่านมาถึงตรงนี้ ผมก็จำได้ว่า ตอนนี้คือตอนที่ผมนั่งทำการบ้านอยู่ข้างเตียง แล้วก็เห็นเธอร้องครวญครางขึ้นมา ต่อมาก็เป็นเหตุการณ์ตอนที่ผมกับแม่ไปเยี่ยม แล้วเห็นเธอนอนตัวสั่นอยู่บนเตียง เธอได้บันทึกไว้ดังนี้ครับ วันที่สิบห้าธันวาคม ฉันเห็นชายหัวขาดนั่นอีกแล้ว คราวนี้มันมาขึ้นคร่อมและบีบคอฉัน ฉันกลัวมากกลัวจนน้ำตาไหล พยายามดิ้นสุดแรงเกิด แต่ยิ่งดิ้น มันก็ยิ่งบีบคอฉันแรงขึ้น ฉันพยายามร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครได้ยิน มีอยู่แวบหนึ่ง ที่สายตาฉันเหลือบไปเห็นลุงแก่ที่นอนอยู่ข้างเตียง แกมองมาที่ฉันด้วยสีหน้าตื่นกลัว เหมือนเห็นว่าฉันกำลังโดนอะไรอยู่ แต่แกก็ไม่กล้าเข้ามาช่วย พอแกเห็นแกก็รีบนอนหันหลังหลบหน้าไปเลย ตอนนั้นฉันคิดว่าฉันคงไม่รอดแล้วแน่ๆ แต่แล้วแม่กับพี่ต้นก็โผล่เข้ามา ไอ้ผีหัวขาดตัวนั้นจึงหายไป ฉันพยายามจะกอดแม่เพราะมันไม่ไหวแล้ว ฉันรู้สึกย่ำแย่และหวาดกลัวมาก แต่ฉันกลับไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะยกแขนขึ้น หรือแม้แต่จะพูดออกมาด้วยซ้ำ ได้แต่นอนร้องไห้อยู่บนเตียง หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไป ไม่นานเธอก็ได้ออกจากโรงพยาบาล พอกลับมาอยู่ที่บ้าน ในคืนแรกเธอก็ได้บันทึกไว้ดังนี้ครับ วันที่สิบแปดธันวาคม ในที่สุดก็ได้ออกจากโรงพยาบาลสักที ในสภาพที่ยังมีชีวิตอะนะ ออกจากโรงพยาบาลแม่ก็พาไปทำบุญที่วัด ซึ่งก็ทำให้รู้สึกสบายใจขึ้นมากเลย แต่พอกลับมาที่บ้าน ความสบายใจก่อนหน้านี้ก็หายไปหมด เพราะก่อนเข้าบ้าน ถ้าฉันไม่ตาฝาดหรือคิดไปเอง ฉันคิดว่าฉันเห็นไอ้ผีหัวขาดนั่นอีกแล้ว มันยืนหลบอยู่ตรงเสาบ้านของฉัน แต่พอเปิดเข้าบ้านไปดูก็ไม่เจอ พอฉันเดินเข้าห้องนอนก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าบางอย่าง ฉันคิดว่า ระหว่างที่นอนโรงพยาบาลคงมีหนูตายที่ห้อง แต่พอทำความสะอาดห้องก็ไม่เจออะไรสักอย่าง ที่สำคัญ ตอนนี้ ฉันรู้สึกเหมือนมีใครอีกคนอยู่ในห้องของฉันเลย ฉันรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว รีบเข้านอนดีกว่า ขอบันทึกไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ฝันดีแล้วนี่ก็เป็นบันทึกของคืนต่อมาครับ วันที่สิบเก้าธันวาคม คืนนี้ฉันต้องออกมานอนกลางบ้าน เพราะเมื่อคืนก่อนเจอผีหลอก จำได้ไหมที่ฉันบอกว่า รู้สึกเหมือนมีคนอยู่ในห้อง มันอยู่จริงๆตอนที่ฉันกำลังนอนหลับอยู่ อยู่ๆฉันก็รู้สึกตัวตื่นขึ้น เพราะรู้สึกว่ามีคนกำลังจับขาฉันอยู่ มือของมันเย็นเฉียบมาก เย็นจนทั้งตัวฉันขนลุกเกลียวขึ้นมา แถมในห้องยังตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าจนฉันอยากจะอ้วก ฉันรู้สึกได้เลยว่า มือมันค่อยๆบีบข้อเท้าฉันแรงขึ้น แรงขึ้น แล้วจู่ๆมันก็กระชากทันที จนฉันตกใจกรีดร้องออกมา พยายามสะบัดขาหนี แต่มันก็ยังกระชากไม่หยุด ฉันดิ้นสุดแรงเกิดจนตัวเองกลิ้งตกลงจากเตียง พอลุกขึ้นมาได้ ก็เห็นไอ้ผีหัวขาดนั้นยืนหัวเราะฉันอยู่ เท่านั้นแหละ ฉันก็แหกปากลั่น แล้ววิ่งออกจากห้องในทันที ก็เจอพี่ต้นกำลังนั่งทำการบ้านอยู่ พี่ก็วิ่งเข้ามาหาฉัน แล้วถามว่าเป็นอะไร ฉันก็บอกว่าเจอผีหลอกในห้อง แต่พอพี่ฉันกลับไปดูก็ไม่เจออะไร แถมยังกล้าบอกฉันด้วยว่า ผีไม่มีจริงหรอกฉันคงคิดไปเอง ฉันได้แต่คิดในใจว่าไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอก และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ฉันไม่กล้านอนที่ห้องอีกเลย อย่างที่เคยเล่าไปครับ พอน้องสาวผมออกมานอนกลางบ้านเธอก็เห็นภาพหลอนมากขึ้น และกลับมาป่วยอีก จากนั้นผมก็ไม่เห็นเธอจดบันทึกอะไรสักอย่าง จนก่อนที่เธอจะเสียชีวิตหนึ่งคืน เธอกลับมาจดบันทึกเรื่องราวลงใน diary อีกครั้ง และนี่ก็เป็นข้อความทั้งหมดครับ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คืนนี้ขอจดบันทึกอะไรไว้สักหน่อย หลังจากที่ฉันไม่ได้ทำมาหลายวัน ช่วงนี้ฉันฝันแปลกมาก ฝันว่าตัวเองนั้นไปโผล่อยู่ในยุคสมัยก่อน เหมือนเป็นช่วงสมัยอยุธยา สภาพบ้านเรือนเป็นไม้ทรงไทย มีคูน้ำ มีคนลากเกวียน และมีตลาด ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ใส่เสื้อ นุ่งโจงกระเบนผืนเดียว ส่วนผู้หญิงนุ่งซิ่นห่มสบาย เหมือนในละครไทยเลย ฉันเห็นชายแปลกหน้า ตัวใหญ่ นั่งคุกเข่าข้างหน้าอยู่ไม่ไกล มือถูกมัดไพร่หลังไว้ มีชาวบ้านยืนล้อมเต็มไปหมด ทุกคนต่างส่งเสียงโห่ร้อง เหมือนกับสาปแช่งชายที่นั่งคุกเข่าอยู่ แล้วก็มีผู้ชายวัยกลางคน มากระซิบที่ข้างหูฉันว่า ลูกต้องบอกว่าเขาเป็นคนฆ่าแม่ของลูกนะ ฉันไม่รู้จริงๆว่าลุงคนนั้นพูดถึงอะไร ฉันสับสนไปหมด แล้วจู่ๆก็มีชายแก่คนหนึ่งแต่งตัวดีมีภูมิฐาน เขานั่งตรงศาลาข้างหน้า แล้วถามฉันว่า
อีหนู ใช่ผู้ชายคนนี้หรือเปล่าที่ฆ่าแม่มึง
แล้วเขาก็ชี้ไปยังชายที่โดนจับนั่งคุกเข่า ซึ่งตอนนั้นฉันเข้าใจแล้วว่า เขาคงจะเป็นนักโทษ ฉันตกใจมากที่อยู่ๆก็มีคนมาถามว่าใครฆ่าแม่ฉัน ฉันไม่กล้าตอบ จริงๆฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรื่องมันเป็นมายังไง จากนั้นลุง หรือที่ฉันเข้าใจว่าคงจะเป็นพ่อของฉันนี่แหละ แกก็สะกิดหลังฉันให้พยักหน้า ฉันก็ดันพยักหน้าอย่างไม่รู้อีโนอีเน จากนั้นชายแก่ก็สั่งให้เพชฌฆาตลากตัวนักโทษไปตัดหัว พอฉันได้ยินคำว่าตัดหัวเท่านั้นแหละ ฉันก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พอฉันกลับมาคิดดู ผู้ชายที่โดนตัดหัวในฝัน ก็ดูคล้ายกับผีหัวขาดที่ตามหลอกหลอนฉันเลย ฉันเริ่มไม่แน่ใจว่า มันมีความแค้นส่วนตัวอะไรหรือเปล่าถึงตามหลอกหลอนฉันขนาดนี้ หลายวันวันนี้ฉันเห็นมันบ่อยมาก มันชอบเดินไปเดินมาอยู่ในบ้าน บ้างก็ไปนั่งตรงโซฟา บ้างก็แอบอยู่ตรงเสา ฉันก็กลัวนะแต่หนีไปไหนไม่ได้ ฉันบอกพี่กับแม่แล้วแต่ไม่มีใครเชื่อแถมยังหาว่าฉันบ้า มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันนอนอยู่ ไอ้ผีหัวขาดนั้นมันก็โผล่มาบีบคอฉัน แล้วพูดว่า มึงใส่ร้ายกู กูไม่ได้ทำ ฉันพยายามร้องตะโกนโวยวายให้พี่ช่วย แต่พี่มันก็ไม่สนใจฉันเลย จนครั้งนั้นฉันเกือบตายจริงๆจึงกลับมาคิดว่า อดีตชาติของฉันคงไปทำอะไรไม่ดีกับไอ้ผีหัวขาดนั้นไว้ ชาตินี้ถึงได้ตามมาเอาชีวิตของฉันแบบนี้ ฉันรู้สึกกลัวมาก ไม่รู้ว่ามันจะเอาชีวิตฉันได้วันไหน แต่ฉันก็ไม่ยอมง่ายๆหรอก ทุกวันนี้ฉันพยายามที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ ฉันไม่ยอมไอ้ผีนั่นหรอก แต่ว่าอาการป่วยมันก็ไม่เห็นจะดีขึ้น ซ้ำร้ายยังหนักกว่าเดิม ฉันทรมานเหลือเกิน ไม่เหลือกำลังใจอะไรอีกแล้ว พี่ก็ไม่สนใจฉัน แม่ก็แต่ทำงานหามรุ่งหามค่ำ ไม่เคยสนใจเลยว่าฉันจะเป็นยังไง ฉันท้อแท้มาก ทุกคนไม่เห็นว่าฉันเป็นคนสำคัญในครอบครัวเลย ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวเหลือเกิน ฉันขอยอมแพ้แล้ว สุดท้ายหากฉันจะเป็นอะไรไป ฉันอยากบอกว่า ฉันรักแม่กับพี่ชายมากนะ ถ้าชาติหน้ามีจริง ก็ขอให้เกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีก นี่ก็เป็นบันทึกครั้งสุดท้ายของเธอ พอได้อ่านแล้วน้ำตาผมก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว มันเป็นความรู้สึกเสียใจปนกับความรู้สึกผิดเป็นอย่างมาก พี่ชายอย่างผมมันไม่ได้เรื่องเลย เพราะอันที่จริงผมเห็นทุกอย่าง ผมเห็นว่าไอ้ผีหัวขาดนั่นจะฆ่าน้องสาวผม แต่เพราะผมกลัวมากครับ กลัวว่ามันจะมาเอาชีวิตผมไปด้วย ผมจึงแกล้งทำเป็นไม่เห็นไม่สนใจ คนอย่างผมมันเห็นแก่ตัวจริงๆผมได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟัง แม่ก็ปลอบใจผมว่า เราพยายามที่สุดแล้วให้ยอมรับซะเถอะ มันเป็นกรรมของน้อง เขาต้องตามมาเอาชีวิตเธอแล้ว เราไม่สามารถขัดขวางหรือหลีกเลี่ยงได้ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็รู้สึกผิดอยู่ดี ทั้งๆที่น่าจะทำอะไรสักอย่างแล้วแท้ๆอย่างน้อยก็ทำให้เธอได้รู้ว่า ผมกับแม่ยังรักและเป็นห่วงเธอเสมอ แต่กลับไม่ทำ และปล่อยให้เธอจากไปด้วยความรู้สึกที่โดดเดี่ยว คิดได้ตอนนี้มันก็สายไปเสียแล้ว ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวอีกเป็นครั้งที่สอง เพราะเธอได้จากเราไปโดยไม่มีวันกลับมา จนเวลาผ่านไปสามเดือนกว่าก็ถึงวันครบรอบทำบุญร้อยวันของน้องสาวผม แม่ก็นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้าน เพราะพระท่านสวดทำพิธีต่างๆเสร็จเรียบร้อย ก่อนที่ท่านจะให้พรต่อเป็นขั้นตอนสุดท้าย หลวงพ่อก็หันมาพูดกับแม่และผมที่นั่งอยู่แถวหน้าสุดว่า วันนี้เป็นวันสำคัญ ที่ผู้ตายจะได้หวนกลับมารับบุญรับกุศล ให้โยมทั้งสองตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้ผู้ที่ล่วงลับเทิน แล้วหลวงพ่อท่านก็นำพระสงฆ์มาให้พร ผมกับแม่ก็กรวดน้ำไปให้น้องสาวอย่างตั้งใจ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จพิธี ในคืนนั้นเอง ขณะที่ผมนั่งเขียนงานอยู่ในห้อง อยู่ๆก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ ดังขึ้นที่หน้าประตู ผมก็เงี่ยหูฟังดีๆว่าเป็นเสียงใคร แต่ก็เดาไม่ออก ผมจึงถามว่า แม่ ใช่แม่หรือเปล่า แต่ว่าเสียงร้องไห้นั้นก็ยังไม่หยุด ผมเลยเดินเข้าไปใกล้ประตู พอได้ยินเสียงชัดๆเท่านั้นแหละ ขนทุกเส้นบนตัวผมก็ลุกสู้ขึ้นมา มันเป็นเสียงร้องไห้ของน้องสาวผมเอง เสียงนั้นเย็นเยือกมา ผมพยายามตั้งสติ แล้วถามออกไปอย่างกล้าๆกลัวๆว่า การ การใช่ไหม เธอไม่ตอบเอาแต่ร้องไห้ ทำเอาต่อมสำนึกผิดของผมทำงานขึ้นมาทันที แล้วผมก็พูดกับเธอว่า การ พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษจริงๆที่ช่วยอะไรน้องไม่ได้เลย เธอก็ยังร้องไห้ไม่หยุด ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงดี จะเปิดประตูให้ก็ไม่กล้า แต่อยู่ๆเสียงร้องไห้ของเธอก็ค่อยๆเงียบลง แล้วหายไป ผมถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก แต่กลับมีเสียงหมาเห่าหอนดังขึ้นที่หน้ารั้วบ้าน ผมจึงเดินไปส่องดูที่หน้าต่าง แล้วภาพที่ผมเห็นก็คือ ร่างเงาของน้องสาวผม ยืนโบกมือลาอยู่ที่รั้ว แต่เพียงอึดใจเดียว ร่างนั้นก็จางหายไป คืนนั้นผมก็นำเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟัง ซึ่งแม่ก็บอกว่าเห็นเหมือนกัน แล้วบอกอีกว่า น้องสาวคงจะมาหาเราเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะไป เช้าวันถัดมา ผมกับแม่ก็ตักบาตรทำบุญไปให้น้องสาวอีก โดยที่ผมหวังว่า บุญกุศลที่ผมกับแม่คอยอุทิศไปให้นั้น จะหนุนนำเธอให้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีต่อไป และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง